แล้ว วันนี้ไปเป็นเถ้าแก่แล้วครับ เทิงเฒ่าเทิงแก่เลยครับผม ครับ พี่อารีพัฒน์ สวัสดีครับ พี่น้ำฝน สวัสดีครับ พี่สมพร สวัสดีครับ อันเพชรพลอยบ่อยู่เด้อครับ เพชรพลอยบ่อยู่ เพชรพลอยไปบ้านสวนที่ซำสูงครับผม เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดครับผม ขอนแก่นฝนก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดครับ สวัสดีครับบอส สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มา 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 เข้ามาอีก พี่ไก่ สวัสดีพี่ไก่ครับ สัญญาณมันบ่ดีบ่จัก มันเป็นค้างๆ อยู่ไหมครับ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดครับผม ครับ กลุ่มปิดพรุ่งนี้มีน้องเล็กไหมฮะ ยังไม่มีครับผม น้องเล็กนะฮะ EP ถัดไปนะ EP ถัดไปพี่น้องสิได้เห็นน้องเล็กพระเอกใหม่ สัญญาณเน็ตบ่เข้าท่าปานใด เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น 4G เบิ่ง G เบิ่งครับ โอเค เปลี่ยนละ ผมอาจสิยุ่งสิหยองตาบวมแน่ เพราะผมเมื่อคืนนี่นอนประมาณ 3-4 ชั่วโมง พอดีมื้อวานไปงานผูกแขน พอดีมื้อวานไปงานผูกแขนนิสิตใหม่ มมส ครับ นิสิตใหม่ มมส ก็เลยพาพ่อปอฉลาด พาแม่เพิ่นไปกินข้าวต่อนะฮะ ก็กลับมาฮอดขอนแก่นเที่ยงคืน แล้วก็จะหลับ ลุงวิทย์ สงสัยแก๊ปมาแล้ว มื้อใดจะได้ สวัสดีครับผม ครับ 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 อ๋อ โอเคครับ ครับ ลุงวิทย์ ลุงวิทย์ ไปเอาอันแก๊ปให้ผมหน่อยครับ เดี๋ยวมีเงินบ่ นี่ นี่ พอบ่ พอ พอ โอเค สั่งตำบักหุ่งมากินนะ หิวข้าว มื้อใดสิได้ฟังเพลงน้องกาฟิวครับ ก่อนอื่นนี่ถามเพลงผมก่อน <laughs> เพลงกาฟิวที่อัดไว้สองเพลงนะครับ มีเพลงหนึ่งของโคเวอร์ ผลงานเก่าของ Top Line Music นะครับ นั่นก็คือเพลง หลานสาวเจ้าภาพนะฮะนี่คือต้องรอทั้งท็อปไลน์เพิ่น confirm เลยครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นงานบริษัทมันต้องรอเวลาของเพิ่นครับต้องรอไทม์ไลน์ของเพิ่น ยังไม่นอนเลยเนี่ยเดี๋ยวอีกจักหน่อย6 โมงแลงผมก็ต้องไปบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดบุญแจกข้าวหาพ่อการ นะครับผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมก็สิไปตอน นัดกันกับพ่อเอไว้6 โมงแลง นะครับออกจากบ้านขอนแก่นพอดีผมกับพึ่งมาหอดกลับมาหอดขอนแก่น ครับ พี่นิชาพัฒน์สวัสดีค่ะน้องบอยมือขึ้นไปหาแอนบอครับอยู่สุรินทร์ ครับหาเวลาพักบ้างนะ งานหนักรออยู่ข้างหน้าครับผม จัดการเจ้าของอยู่ครับ <laughs> กำลังแบ่งสรรปันส่วนสิ่งที่มัน ยื้อไม่ได้แล้วก็ซื้อขายกันไม่ได้เลยนี่คือเวลา ยังไม่ได้ซื้อบัตรกลุ่มปิดเลยรอหลานกลับจากสอนนักเรียนตอนเย็นจังสิซื้อครับ พี่บอยบินญี่ปุ่นวันที่8กี่โมงครับตอนกลางคืนครับน่าจะไปถึง สุวรรณภูมิประมาณ2-3 ทุ่มประมาณนี้ฮะคือบินประมาณเที่ยงคืนนะครับมันก็เป็น ถ้าตามสากลเนี่ยก็คือมันเป็นวันที่9นะครับแต่จริงๆก็คือคืนวันที่8นั่นแหละ นะครับ มาขายบัตรกลุ่มปิดนะครับผู้ใดว่าท่านเอกเขากลุ่มปิด บอสช่วงนี้อย่าเพิ่งไปญี่ปุ่นโอ้ผมจ่ายค่าตั๋วไปแล้ว200,000ยกเลิกบ่ครับ ยกเลิกบ่หรือจังไงตัดสินใจซอยเนี่ย น้องบอยเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพนะครับผม บอสแม่ซื้อกลุ่มปิดตั้งแต่วันที่2ยังไม่ได้เข้าเลยอ๋อแม่อย่างนี้ครับใครที่ยังไม่ได้เข้านะครับผู้ใดยังเข้ากลุ่มบ่ท่านใดเนี่ย กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับหรือถ้าใครแบบโอนแล้วส่งสลิปแล้ว105 บาทรอบนี้ฮะ ส่งมาเฟซส่วนโตผมก็ได้เดี๋ยวผมดึงเข่าเองตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะถ้าช้าพรุ่งนี้ มันอาจจะฉุกละหุกหน่อยอาจจะได้เข้ากลุ่มช้าแล้วเราจะรู้สึกหนหวยนะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะครับผมมาไลฟ์เชิญทุกคนเข้ากลุ่มเปิดประตูให้ทุกคนเข้ากลุ่มนะครับก็105 บาทนะครับโอนแล้วก็ส่งสลิปมาเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มตอนนี้เลยนะครับพรุ่งนี้มีพี่เป้ารัศมีแล้วก็น้องท็อปธนาชัยมาเหมือนเดิมที่สำคัญหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องว่าฮักว่าแพง นะฮะฮังเทือกะจะเฝ้าไปถามหาผู้อื่นเถอะว่ามีศิลปินผู้ใดผู้ใดเดี๋ยวเวียนมานะครับไม่ว่าจะเป็นมือเนาะการซ้อมการยังองค์ประกอบกัน ต่างๆเนี่ยมันก็ยากเราเดินทางเราทำการแสดงทุกวันสคริปต์ก็เปลี่ยนได้ไม่เยอะและที่สำคัญคือเขาต้อง คำนึงถึงคนหน้าเวทีเป็นหลักแต่นะฮะไลฟ์สดในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้นะฮะมันคือสิ่งที่คำนึงที่สุดคือผู้ชมที่อยู่ในออนไลน์เพราะว่าเราไม่ได้เปิดให้คนข้างนอกเข้าไปดูนะครับ มันก็สิมีรายละเอียดตั้งแต่ไล่ดนตรีจังหวะดนตรีอะไรที่มันไม่ได้เร่งรีบ มาเด้ออัน ลุงวิทย์เจ้าแบงโหลดผมคิดว่ามันสิได้หลายผมเลย
บ่ ข้อยสิกินมาม่า
โอ้มีวิทย์กินมาม่า ครับมันก็จะมีอะไรที่มันหลากหลายให้ทุกคนได้ดูขออนุญาตกินข้าวไปด้วยนะ คุยไปด้วยได้ไหมครับ รอในกลุ่มแล้วจ้าลูกชาย อันใดที่พี่น้องพ่อจินตนาการออกอยู่นี่ก็อย่าถามเด้อครับอย่างเช่นน้องแฝดไปไหนนี่ถามสามเทือตอบสามเทือเลยได้ครับบัดนี้บ่ตอบเด้ออันคือจังสี่ไหมครับพี่น้องคือจังสี่ไหมคนที่ดูแลน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยมีเวลาอยู่กับลูก 100% เลยคือ แม่แตนพอดีช่วงนี้แม่แตนก็เป็นช่วงทำนาแต่ช่วงใดที่แอนบอยยุงเสียแม่กับพาลูกมาเพื่อเสียมาอยู่กับพ่อกับแม่เนาะเราก็ได้อยู่ด้วยกันแต่ถ้าไม่เห็นแบบนี้แสดงว่าแม่แตนไม่ได้อยู่ขอนแก่นนะครับแต่ว่าเพจแม่แตนอัปเดตตลอดเลยนะอัปเดตทุก10 นาทีนะครับขันคนติดตามอีหลีนี่ก็สีหูคนถามนี่ผมก็เชื่อว่าหูอยู่แต่ว่าก็แบบอาจจะแบบ บ่มีแนวถามข่าวกันเนาะอันนี้คือผมเข้าใจแต่ว่าน้องเพชรน้องพลอยถ้าไม่เห็นเนี่ยก็คือ ต้องไปส่องดูเฟซแม่แตนอ๋อจังสิไหมครับคืออีหยังที่แบบว่าเฮ้าแบบบางอย่างที่จินตนาการได้อยู่เราก็ เฮ้ากับแบบถามคำถามอื่นที่เฮ้ารู้สึกว่า คำตอบมันอยู่ที่ผมคนเดียวจังสี่นะ มีพระเอกมาใหม่ครับนางเอกใหม่ก็สิมีแต่ว่าแต่บ่ทันได้ถึงเวลาเนาะ มันสิให้เฉลยทุกอย่างไปเหมือนมันก็สิบ่มีอย่างให้รุ่นเนาะ พี่น้องครับครับผม น้องเล็กมา EP ที่3ครับวันที่14กรกฎาคมครับผม เปิดแอร์แน่ๆ แม่แตนไปนา ไม่ใช่ตื่นแล้วเหรอตอนนี้แม่อัปเดตทุก10 นาทีอยู่แล้วนะครับ พี่บอยบ้านย่า และบ้านใหม่ไกลกันมากไหมก็ประมาณ40 กิโลครับ บ้านย่าอยู่สารคาม ประมาณ40 กิโลบ่ไกลอะครับ คันขับรถอีหลีกับ30 นาทีหอดเนาะ น้องวิทย์ คิดอ๋อเรื่องไปญี่ปุ่น คิดว่าบอสคงเช็คสถานการณ์ดีแล้วถึงไป ผมก็เช็คกับน้องตลอด น้องก็บอกว่า อากาศก็เหมือนบ้านเราเลยตอนนี้ อากาศใกล้เคียงบ้านเราอาจจะเย็นกว่านิดนึงนะครับ เช็คเรื่องลมเรื่องพายุเรื่องฝนเหียงสิครับ ปกติกับบอมี่ครับ เขาก็ส่งเรดาร์แล้วก็เขาเรียกว่าแอปพลิเคชันที่มันเตือนสภาพอากาศนะครับ ก็ปกติก็เลย คือถ้าไม่ได้ไปก็คือไม่ได้ไปอ่ะบ่ได้ไปก็คือปีหน้าฟ้าไม่ก็จังว่ากัน แต่ว่าผมคิดว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ <laughs> เพราะว่าผมจองตั๋วกับที่พัก200,000 กว่าบาทจ่ายเรียบร้อย ตั๋วก็เอาบัตรเฟิร์สของไทยพาณิชย์ไปแลก พระเอกไม่มาหิ้วใจ เขากุมไปละพี่ปา แจกบัตรต้อนรับพระเอกไม่แน่ โทนสีเวทีปีนี้ใช่ไหมครับพี่โต้ง สีที่เราไม่เคยใช้ ปกติใจเกินร้อยสีคู่กับสีชมพูแล้วก็สีเขียว สีทอง แต่ฤดูกาลนี้เป็นสีที่ไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ ผมจะไม่ถูกโฉลกกับสีน้ำเงิน สีฟ้า แอนก็เช่นเดียวกันครับ เกิดวันอาทิตย์เหมือนกัน สีที่มันสีทรงเสริมก็คือสีเขียว สีชมพูก็เลยเวทีแต่ละปีก็สิวนๆกันอยู่ประมาณนี้ สีส้มเป็นสีที่ผมมัก แต่ว่าสีที่เป็นสีมงคลกับคนเกิดวันอาทิตย์ก็คือสีเขียวชมพู เขาเตือนว่าจะเกิดแผ่นดินไหวเหรอครับ แม่สมหวังผลเจริญแม่จะให้ผมยกเลิกเหรอครับ ผมเช็คไปกับน้องน้องครับว่าบ่มีเอียงไหมครับ มันอยู่คนละภาค กับที่เกิดแผ่นดินไหวที่น้องไปไม่มีนะทุกคนสบายใจได้มีแต่อากาศร้อนด้วยจ้าแม่นครับอากาศร้อนเหมือนเมืองไทยเลยครับแล้วก็ จะมีฝนตกแต่ก็ไม่ใช่พายุครับเป็นฝนตกแบบปกติเหมือนบ้านเรา ชอบการจับคู่เวทีกับชุดของปีที่9มากค่ะทำถึงมากส่งถึงกันหมด คือ ในความเป็นในมุมมองของผมนะฮะ ทุกอย่างมันต้อง balance กันแบบพอดี บางทีถ้าเรา จัดกับลวดลายของเวทีหนักไปเนี่ยมันก็จะทำให้โชว์ drop เฮ็ดให้ชุดเฮ็ดให้การแสดงมัน drop ในมุมของผมเนี่ยผมต้องการ เวลาคนไปดูแล้วให้มันดูสะอาด เบิ่งง่าย โชว์อะไรแสดงอะไรออกมาเนี่ยจัด blocking ได้แล้วภาพมันออกมาสวย ไม่ว่าจะเป็นใครถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอมันจะต้องสวยมันจะต้องเห็นการแสดงมากกว่า เห็นฉากนะครับของเฮามันก็เลยบ่ได้ไปเน้นตรงฉาก เน้นอยู่ก็คือเน้นในระดับที่มันพอดีครับถ้าถามว่าสิว่าบ่เน้นสิว่าเฮาสิประหยัดบ่แม่นเด้ผมก็เต็มที่เหมือนกันกับการลงทุนนะ ขายยาสีฟันเลยจ้าอยากได้โปร มีแต่อากาศร้อนค่ะตอนนี้ที่บอสจะไปครับผม ผมไปญี่ปุ่นตอน15 ปีที่แล้ว แล้วก็นั่งรถไฟเข้ามาโตเกียว ไปพักอยู่ที่ เขาเรียกว่าหอโตเกียวทาวเวอร์ใช่ไหมครับหอที่มันเป็นแบบเหมือนจุดเช็คอินของโตเกียว โรงแรมที่ญี่ปุ่นมันก็จะเป็นโรงแรมแบบห้องเล็กๆกระทัดรัดแต่สะอาดนะครับสะอาดแล้ว ก็ดีครับที่นอนอะไรแบบคุณภาพมากเลยแต่ว่าเป็นห้องเล็กๆนะตอนนั้นถ้าจำบ่ผิด เช่าห้องพักถ้าคิดเป็นเงินไทยน่าจะประมาณ 4,500 บาทแต่ห้องน้อยแห้งเด้ ห้องน้อยแล้วก็เตียงน้อยๆนึงแต่ว่า
คล้ายๆฮอปอิน
แม่นครับประมาณนั้นบ่ถึงบ่ใหญ่ซ้ำฮอบยินซ้ำแต่ว่าอากาศดีสะอาด ก็บริการดี
ขึ้นละแม่นบ่
แม่นครับ คิดเบิ่งว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยนำถนนหนทางเนี่ยแทบจะไม่มีรถเพราะเข้าไปใช้ชีวิตอยู่รถไฟฟ้า
เขาสะอาด
คนอยู่รถไฟฟ้าเนี่ย พออยู่รถไฟฟ้าเนี่ย คนมันสิหลายแม่นบ่แต่เชื่อบ่ว่าคนหลายๆเขาเจ้าบ่ย่างตำกัน เขามีระเบียบวินัยโดยมันเป็นพื้นฐานของเขาบ่มีผู้ใดมาคุม ไม่มีป้าย
เขาเป็น
บ่มีเจ้าหน้าที่ที่สิมาคุมว่าเจ้าต้องต่อแถวเจ้าต้องอย่างนี้แต่ทุกคนมีจิตสำนึกว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แล้วเขาปลูกฝังมา มันก็ได้คนหลายๆนี่บ่ย่างของขากันไม่คันแม่นเมืองไทยนี่ก็สิตำกันว่าซั่นเถาะอย่างขึ้นบันไดเลื่อนหรือไปที่ไหนเขาจะรู้เลยว่าจะต้องชิดซ้ายชิดขวาอย่างประมาณนี้มันจะทำเหมือนกัน แล้วก็พอแต่คนไปอยู่ในรถไฟฟ้าหลายๆแม่นบ่สถานีรถไฟฟ้าแต่ละสถานีก็จะเป็น feel เหมือนห้าง
สะอาดนั่นมันว่า
เหมือนห้างเหมือนร้านขายของร้านกาแฟร้านอาหารเนี่ยสินะครับ เศรษฐกิจมันก็สิไปอยู่หม่องหั้นดีอยู่ หลายคนที่ถามเรื่องฉากเข้ามานะครับ ก็นี่แหละเราก็ยังอยู่กับคอนเซปต์เดิมคอนเซปต์เดิมว่า มันต้องส่งชุดส่งโชว์นะครับ เพราะว่าตั๋วเครื่องบินอะไรก็จองไว้หมดแล้ว ที่พักอะไรต่างๆ ที่พักอะไรต่างๆมีคำถาม เพิ่งเข้ามาบอสโนตกับหมอกรวินเลิกกันจริงเหรอครับ พี่น้องว่าต้องเป็นห่วงกับเพื่อนครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงนะ หลายคนอาจจะเป็นห่วงด้วยความฮักหรือใด ๆ ก็ตาม แต่ว่าเพิ่นระดับนั้นไม่ใช่แค่การใช้ชีวิตด้วยกันมา10กว่าปี17 18ปีที่เพิ่นเว้าเนาะแต่เพิ่นเฮ็ดธุรกิจจนเติบโตได้ขนาดนี้ฮะลิ้นกับฟันธรรมดาการมีชีวิตคู่ผมกับแอนกับนี่คนติดตามคือสิหูว่ามันก็คือทุกคู่นั่นแหละครับ มันก็สิเป็นคือ เพิ่นก็คือสิใช้ชีวิตบ่ต่างกันจากพวกเฮาดอกนะฮะก็คือคนธรรมดาทั่วไปเนาะมันก็อาจจะมีบ้างแต่มันเป็นเรื่องของชีวิตคู่นะครับ ผมมองว่าคือผมอยู่ในเหตุการณ์เนาะผมอยู่ในเหตุการณ์ ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องธรรมดาเลย มันบ่เป็นเรื่องที่น่าตกใจเลยนะครับ พี่น้องบ่ต้องคิดอีหยังกับติดตาม คือเก่านะครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าพี่ๆทั้งสองเนี่ย เพิ่นกะอยู่กันมาป่านนี้เนาะแล้วก็ทำอะไรด้วยกันมาขนาดนี้ แล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูงที่มีธุรกิจที่มันโตมากๆเนี่ย เพิ่นคงสิมีวิธีการดำเนินชีวิตของเพิ่นแบบ ไม่ให้พวกเราต้องเป็นห่วงนะครับ แบบบ่ให้พวกเขาต้องเป็นห่วงแน่นอนครับผม น้องแฝดยังไปไม่ได้ครับผมไปกับแอนสองคนแล้วก็ไปน้องวิวน้องสาวผมอีกคนนึงเพื่อที่จะไปเยี่ยมน้องคนสุดท้องที่อยู่ญี่ปุ่นครับ เพิ่นได้สามีญี่ปุ่น นะครับเพิ่นได้สามีญี่ปุ่นเพิ่นกะ ผมกับน้องไปใช้ชีวิตอยู่หัน4-5 ปีแล้วนะฮะก็เลยบ่เคยไปยามเขาอีกเทื่อพอดีแอนเขาว่างผมก็ว่างคือผมก็อยากไปด้วยแหละ อยากไปแบบเหมือนกับพี่น้องกันเนาะเขาก็อยากให้น้องดีใจอ้ายไปยามไปหา ถ้าถามว่า ไปเพื่อเที่ยว เวลาแค่2 มื้อ 3 มื้อเนี่ย มันบ่คุ้มดอกครับ แต่อันนี้คือตั้งใจไปที่จะไปหาน้องเราก็อาจจะมีเที่ยวไปไหว้พระไหว้อะไรแล้วก็อยู่ในเมือง บอสบอยไลฟ์สดเดือนนี้มีกี่ครั้งก็คือวันที่ 5 นี้นะครับ เป็น EP ที่ 2 แล้วก็วันที่ 14 แล้วก็วันที่ 26 นะครับสามครั้ง พี่ป๊อกกี้เช็คให้แล้วใช่ไหมครับ ไม่ต้องกังวลเด้อ แผ่นดินไหวในญี่ปุ่นเป็นเรื่องปกติอีกอย่างจะเป็น จังหวัดคาโกชิมะทางตะวันตกเฉียงใต้ ของญี่ปุ่น AB ไปช้อปปิ้งในโตเกียวแบบชิลๆเลยค่ะ ขอบคุณครับ พระเอกเล็กมา EP 3ครับ วันที่ 14ครับผมก็อยากให้เพิ่นมาแต่ EP นี่อยู่แต่ว่า เพิ่นกับเพิ่งปิดวงเนาะแล้วก็จะจัดการตัวเองย้าย หาหอพักหาอะไร ทุกคน ที่อยู่ในหน้าจอขนาดนี้ ที่กำลังอยู่ในหน้าจอขณะนี้ฮะ ทั้ง 2,400 คน ทั้งที่มีคำถามและไม่มีคำถาม ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนทำตามผม กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างครับ สนับสนุนไลฟ์สดกลุ่มปิด EP ที่ 2 วันที่ 5 ก็คือวันพรุ่งนี้ ของหมอลำใจเกินร้อย ที่จะมีงานโชว์มอบความสุขเอาความสุขไปแลกให้กับทุกคน105 บาท บ่อยากให้ทุกคนผ่านไม่อยากให้ทุกคนมาจอบดูใน TikTok ใน YouTube ฟรี รักกันสนับสนุนกันบ่แพงครับ เฮาเอาผลงานไปขาย ขายอย่างหน่อยเชื่อว่าที่ติดตามกันโดยพื้นฐานคือเรารักแล้วก็เมตตาต่อกัน ฉะนั้นตอนนี้คือผมมาขอนะ กดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วก็ช่วยซื้อบัตร105 บาทนะครับ เดี๋ยวมืออื่นผมสิไปไล่ในกลุ่มมีอย่างถามผมสิตอบหมดเลยผู้ใดสงสัยอหย่างนี้ตอบ ผัดกะเพราแซ่บเนาะ
เฮ้ยครับ
<laughs> อ้ายมากรสนี่เลย เมิดแล้วอาตาชัย
หยุดบ่ได้เลยเฮียแตกเลย
ครับ เดี๋ยวจะไปเช็คอยู่ในกลุ่ม พี่หน่อยรอในกลุ่มแล้วขอบพระคุณนะครับ แอนอยู่อีสานใต้5 วันครับ แต่ผมแล้วไล่สดวันที่หาแล้วผมจังสิไปหาเพื่อน ไออาจจะครับแล้วไล่สดไออาจจะขับรถไปสุรินทร์เลย วันที่6กลับมาขอนแก่น อ๋อวันที่7กลับมาขอนแก่นแล้วก็ ไป ชัยภูมิไปก็สิไปรถตู้นะแม่นแล้วก็เข้ากรุงเทพเลย อาแต่ใจกับเบิ่งงานอยู่ เมืองไทยไว้ อยากให้บอสบอยและแอนมาออสอีกค่ะโอ้สิมีบุญได้ไปอีกย่ามใดเนาะพี่น้อง พี่น้องตอนรับดีดีครับยังคิดถึงอยู่นะครับ
ตั้งยางรถไปบ่ล่ะครับ ยางรถบีเอ็ม
เอาไปเปลี่ยนดิล่ะ เปลี่ยนยูบีควิกนี่ก็ได้
ต้องถามกันครับ
ล่าสุดที่มันอยู่เนี่ย ที่มันใส่ได้บ่มีปัญหาแค่เปลี่ยนยูบีควิกนี่ในคอนแกนโลตัสเนี่ย
ผมว่าก็เปลี่ยนนี่แหละ
คนถามไม่เคยเข้าหรอกส่วนมากคนไม่ถามรออยู่ในกลุ่มนั่น ไม่มันก็ไม่แน่ นี่แหละรอบนี้แหละคนจะเข้าเยอะ อยากไปญี่ปุ่นไหม บ่ให้ไปน้ำเด้ <laughs> เข้ากลุ่มเด้อสันบ่ให้ไปน้ำเด้ ถ่ายรูปจะเอากล้องใหญ่ไปด้วยนะครับ ก็มีที่ทำบุญมีออนเซ็นมี shopping mall มีเอียงประมาณนี้ครับกระสิบ ไปเที่ยวแบบไม่ต้องได้เดินทางไม่ต้องใช้เวลามากครับ เพราะมันเวลามันหน่อยเนาะไปแค่2 วัน 3 วัน 2 คืน 3 วัน นะอาจไปคุมงาน แทนช่วง นี่ ผลิตภัณฑ์ใช้ดีทุกอย่างเข้ากลุ่มแล้วขอบพระคุณครับ แม่ขอฟังลูกพูดอย่างเดียวชอบดูชอบฟังจ้าขอบพระคุณครับ EPC ให้ไปไต่น้ำในเรื่องบอกเราต้องขออนุญาตเขาคือของผมได้หมด ผมอะไรที่แฟนคลับ มีความสุขอ่ะ ผมอ่ะเข้าใจแล้วก็ทำได้นะ แต่ว่าคุณปากแล้วทุกคนไปเที่ยวใต้ด้วยกันนะ แต่พอมันเป็นแบบนี้มันคือมันเหมือนมันฆ่าข้อผมเนาะ มันเหมือนมันฆ่าข้อผมแล้วผมก็จะมาเก็บมาคิดอีกว่าเอ๊ะพี่น้องมาเราเพิ่นได้อหย่างมากับเราสนับสนุนเราแล้วเขาจะได้อะไรอ่ะ ก็กังวลกลัวทุกคนไม่แฮปปี้ไม่ถูกใจไม่พอใจประมาณนี้ครับ กินผัดกะเพราครับแม่ กันเลยแบบเวลา คือของผมมาได้แต่เวลา ที่จะมีลักษณะนี้ต้องแอน เซเยสโอเค มันถึงจะดำเนินการได้ เข้ากลุ่มทุกรอบค่ะตรวจสอบได้เลยขอบพระคุณพี่ทุเรียนเห็นครับผมเห็นชื่อตลอดครับผม มันจะเกิดสึนามิมาทำบริยุทธ์ทะเลเลยครับ ซื้อ EP นี้แน่นอนขอบพระคุณครับเข้าวันแรกที่เปิดขายทุกรอบเห็นครับผม พี่อย่างนี้บุญพามบุญพามบอก นามสกุลเห็นทุกรอบเลยครับ ซื้อไว้บ่เบิงกับซื้อคือเก่าโอ้ขอบคุณครับผม ตำบักหุ่งแซ่บบ่นาย บ่ปานใดติ
บ่กล้ากินหลายครับ อ้ายเผ็ด
มันเป็นจั่งซี้แหละ มากิน ซื้อมากินอยู่เฮือน สิบ่ค่อยคือกินอยู่ร้านเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวคือกัน ร้านใดว่าแซ่บๆ อะ พอซื้อมากินอยู่บ้านแล้ว บ่เข้าท่า ขอบคุณครับ ไม่เคยพลาดสัก EP ขอบคุณพี่ไก่ ขอบพระคุณคุณแม่อุไรนะครับ ทางบอร์ดบิ๊กก็กินคือกัน เพิ่งวางสายกันเมื่อกี้กับบิ๊ก เพิ่งวางสายกันบางหันนี่ครับ เพิ่นมาแต่เชียงใหม่ เพิ่นไปกรุงเทพฯ เห็นข่อยบ่จ้า ได้เข้ากลุ่มไปครับ แม่สมหวัง ไม่เคยคาดหวังว่าซื้อกลุ่มปิดว่าคุ้มไม่คุ้ม แต่ต้องการสนับสนุนน้องในทุกกิจกรรม เพราะรักและศรัทธาในชื่อใจเกินร้อย โอ้ ผมแคปไปก่อน มันฮิวใจ แต่ก็พยายามที่สุดแหละครับว่า ก็พยายามที่จะมองว่าความสุขของทุกท่านมันคืออะไร คือตรงไหน ก็พยายามที่จะใส่ตรงนั้นเข้าไป ว่าจะซื้อตอนน้องแอนไปญี่ปุ่น โอ้ย ซื้อตั้งแต่รอบนี้แหละ 105 บาทครับผม กดลิงก์ที่ปักหมุดนะ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับ ตอนนี้เลย